สวัสดีเพื่อนเทรดเดอร์ของฉัน และยินดีต้อนรับสู่ FxBeginner Forex ที่ใหญ่ที่สุดคริปโตหุ้น Binary Option และช่องทางทรัพยากร CFD สำหรับผู้เริ่มต้นในวิดีโอแนะนำนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีลงทะเบียนบัญชีซื้อขาย Binance ในประเทศไทย ดังนั้นหากคุณเป็นผู้ค้าคริปโตจากประเทศไทย และต้องการเรียนรู้วิธีการสมัครใช้งาน Binance วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณ Binance เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยผู้ค้าคริปโตที่ใช้งานอยู่กว่า 90 ล้านคน พวกเขาเสนอการซื้อขายคริปโต Spot and Future ความเร็วสูงด้วยค่าธรรมเนียมต่ำสุดสำหรับคริปโตเคอเรนซีหลักทั้งหมดในตลาดผู้ค้าคริปโตในประเทศไทย สามารถลงทะเบียนบน Binance และเริ่มซื้อขายได้ทันที มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่ 1 เยี่ยมชมเว็บไซต์ Binance อย่างเป็นทางการในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ฉันได้ให้ลิงก์ไปยังเว็บไซต์ทางการของ Binance ควรใช้ลิงก์เพื่อหลีกเลี่ยงการไปยังเว็บไซต์ที่ไม่ถูกต้องเมื่อคุณคลิกลิงก์คุณจะเข้าสู่เว็บไซต์ทางการของ Binance ขั้นตอนที่ 2 คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนที่มุมบนขวาของหน้าจอที่มุมบนขวาของเว็บไซต์คุณมีปุ่มลงทะเบียนสีเหลืองคลิกที่ปุ่มนี้ และจะนำคุณไปยังหน้าการลงทะเบียน Binance คุณมี 3 ตัวเลือกในการลงทะเบียนบัญชีบน Binance ตัวเลือกโทรศัพท์ และอีเมลตัวเลือกบัญชี Google และตัวเลือกบัญชี Apple ในบทช่วยสอนนี้ เราจะใช้ตัวเลือกโทรศัพท์และอีเมล ขั้นตอนที่ 3 กรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนพร้อมรายละเอียดที่ถูกต้องของคุณพิมพ์ที่อยู่อีเมลของคุณ และใช้รหัสผ่านที่รัดกุม เพื่อรักษาความปลอดภัยบัญชีของคุณเมื่อคุณกรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้ว ให้ทำเครื่องหมายที่ช่อง และคลิกที่ปุ่มสร้างบัญชีส่วนตัว เพื่อลงทะเบียนบัญชีของคุณ ขั้นตอนที่ 4 รหัสยืนยันจะถูกส่งไปยังอีเมลของคุณเปิดกล่องจดหมายของคุณคัดลอกโค้ดแล้ว วางลงในกล่องเพื่อเปิดใช้งานบัญชีซื้อขาย Binance ของคุณอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้บัญชีซื้อขาย Binance ของคุณได้รับการตั้งค่าครบถ้วนแล้ว และคุณสามารถเริ่มซื้อคริปโตเคอเรนซีเช่น Bitcoin Ethereum และ Cardano โดยใช้บัตรเครดิตเดบิตของคุณ หรือการโอนเงินผ่านธนาคารโดยตรงนอกจากนี้คุณสามารถสร้างรายได้ด้วยการซื้อขาย Binance Future ลิงก์ไปยังเว็บไซต์ Binance อยู่ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างหากวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณากดไลค์และขอบคุณที่รับชมมีความสุขในการซื้อขายบน Binance ในประเทศไทย